มาดูมาตรการใหม่จาก BOI นะครับแก้ปัญหาสินค้าสวมสิทธิ์ช่วยธุรกิจไทยรับมือผลกระทบสงครามการค้านะครับ คุณผู้ชมครับสิ่งที่สหรัฐตั้งคำถามจากสินค้าส่งออกโดยเฉพาะในไทยและอาเซียนก็คือสัดส่วนของต้นทุนวัตถุดิบที่ผลิตในประเทศหรือที่เรียกว่า local content นะครับ ล่าสุดทาง BOI ออกมาตรการใหม่ใช้กับ 2 กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มรถ EV กับเครื่องใช้ไฟฟ้า ยกตัวอย่างนะครับรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่หรือว่า BEV จะต้องมี local content ไม่น้อยกว่า 40% ของมูลค่าวัตถุดิบทั้งหมด รถ Plug-in Hybrid หรือว่า PHEV ต้องไม่น้อยกว่า 45% ชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้าต้องไม่น้อยกว่า 15% และเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องไม่น้อยกว่า 40% นะครับถ้าทำได้ตามนี้ถึงจะได้ลดหย่อนภาษีนิติบุคคล 50% เพิ่มเติมอีก 2 ปี และมาตรการนี้ก็จะทำควบคู่กับการจับคู่ธุรกิจนะครับระหว่างผู้ประกอบการรายใหญ่กับผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศนะครับ นี่คือมาตรการที่ 1 มาดูอีกมาตรการครับจะเข้าไปตรวจสอบกระบวนการผลิตสินค้านะครับในกิจการที่มีความเสี่ยงต้องสงสัยว่าถูกสวมสิทธิ์อย่างเช่นชิ้นส่วนยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าโลหะสิ่งทอเฟอร์นิเจอร์และกระเป๋า โดยใช้เกณฑ์นี้ครับ การเปลี่ยนพิกัดศุลกากรอย่างน้อยในระดับ 4 หลักหรือที่เรียกสั้นๆว่า CTH นะครับ แปลง่ายๆก็คือวัตถุดิบจะต้องถูกแปรรูปแปรสภาพมาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเพียงพอ ยกตัวอย่าง ถ้าเรานำเข้าฝ้ายครับเอาฝ้ายนั้นมาผลิตเป็นเส้นด้าย เอาเส้นด้ายนั้นมาทอเป็นผ้า เอาผ้านั้นมาตัดเป็นชุดแล้วค่อยส่งออกแบบนี้เข้าเกณฑ์ CTH ครับมีการแปรสภาพวัตถุดิบไปมาก แต่ถ้าเรายกเครื่องจักรจากต่างประเทศเข้ามาไทยใส่น็อตตัวเดียวติดสติ๊กเกอร์1แผ่นแล้วส่งออกบอกว่านี่แหละ Made in Thailand ไม่เข้าเกณฑ์ครับ CTH คือเกณฑ์สากลที่ใช้ในการเจรจาข้อตกลงการค้าเสรีด้วยนะครับซึ่ง BOI ก็เชื่อว่าน่าจะทำให้การผลิตเพื่อส่งออกของไทยนั้นเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นครับ เรื่องนี้ครับคุณนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เปิดเผยว่าบอร์ด BOI ซึ่งมีคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานได้ออกมาตรการชุดใหญ่นะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการไทยและลดความเสี่ยงจากมาตรการการค้าของสหรัฐ แบ่งออกเป็น 5 มาตรการย่อยนะครับก็คือ 1. เพิ่มการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล 5 ปีวงเงิน 100% ของเงินลงทุนเพื่อปรับเปลี่ยนเครื่องจักรและเปลี่ยนผ่านสู่อุตสาหกรรมใหม่สำหรับ SME ไทยนะครับ ข้อ 2 ส่งเสริมการใช้ชิ้นส่วนในประเทศหรือ Local Content สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคล 50% เพิ่มเติมอีก 2 ปี ข้อ 3 ครับเพิ่มความเข้มข้นกระบวนการผลิตที่เป็นสาระสำคัญเน้นกลุ่มเสี่ยงถูกสวมสิทธิ์ ข้อ 4 ครับจัดระเบียบการลงทุนในบางสาขานะครับเพื่อที่จะปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศเช่นยกเลิกการส่งเสริมการผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์และอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ ยกเลิกการส่งเสริมกิจการที่มีปริมาณการผลิตเกินความต้องการหรือ Over Supply เช่นอุตสาหกรรมเหล็ก และให้งดให้สิทธิ์ถือครองที่ดินเพื่อประกอบกิจการซึ่งมีความเสี่ยงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือชุมชน และ 5 ครับปรับปรุงเงื่อนไขการจ้างงานบุคลากรต่างชาตินะครับ กิจการผลิตที่ขอ BOI หากจ้างงานตั้งแต่ 100 คนขึ้นไปต้องมีคนไทยไม่น้อยกว่า 70% พร้อมกับกำหนดรายได้ขั้นต่ำของชาวต่างชาติที่ขอวีซ่าและใบอนุญาตทำงานกับ BOI เพื่อคัดกรองบุคลากรต่างชาติที่มีทักษะสูงให้เข้ามาสร้างมูลค่าเพิ่มแก่เศรษฐกิจไทยครับ